เพื่อนๆเห็นไหมคะ จากที่เรานะคะ เอาเจ้าออมชมพูนะคะ ต้นนี้ก็คือออมชมพูค่ะ ไปไว้เปลี่ยนที่นะคะ เปลี่ยนที่กลายเป็นว่าใบนะคะ ใบเปลี่ยนนะคะ เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นสีเนี่ยค่ะ สีนี้จากที่เป็นสีชมพูนะคะ แต่พอเราเอากลับมาคืนใบสีเนี่ยก็เริ่มกลับมาไว้เนาะ ไว้ในที่ที่ไม่ค่อยเจอแดดมากนะคะ ใบน้องก็เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่นะคะ คือออมชมพูค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ ที่เรียกว่าสามารถเก็บเงินเก็บทองได้นะคะ แล้วก็ตระกูลออมเลี้ยงค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าว่าเราอยากให้สีสวยๆ เพื่อนๆก็อย่าเอาไปไว้กลางแดดจัดค่ะ